สามีมูอัลลัฟพี่น้องฟังนะครับ สามีมูอัลลัฟกลับไปเป็นพุทธ แต่มีลูกด้วยกัน ฟังให้ดีนะฟังให้ดีฟังให้ชัดกรณีนี้เป็นไปได้สูง ในสังคมปัจจุบัน สามีมูอัลลัฟกลับไปเป็นพุทธมีลูกด้วยกันเป็นชายวัยสิบแปดปีแล้ว ถามว่า ลูก จะกินมรดกพ่อเขาได้ไหม อ่า <coughs> ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับสามีมูอัลลัฟ พี่น้องคงเข้าใจคำว่าสามีมูอัลลัฟนะหมายถึงว่าผู้ชายคนหนึ่งต่างศาสนิก เข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม อ่าแล้วก็นิกะห์กับคนแขกที่เป็น กับมุสกับมุสลิมะ อยู่มาอยู่ไปก็มีลูก ที่เราเรียกกันว่าพยานรักนะมีลูกลูกก็เป็นผู้ชาย อยู่มาอยู่ไปลูกก็เจริญเติบโตตามวัย อยู่ๆสามีก็ทิ้งศาสนาอิสลามไปเป็นศาสนาดั้งเดิมของเขา ทีนี้ประเด็นคำถามก็คือลูกชายตอนนี้วัยแปดสิบแปดปีแล้ว ถามว่ากินมรดกพ่อเขาได้ไหม นี่คือคำถามนะครับ พี่น้องฟังให้ดีฟังให้ชัดนะครับ ไม่ว่า กรณีนี้หรือกรณีทั่วทั่วไปเหมือนกันถ้าคนละศาสนา กินมรดกกันไม่ได้ เข้าใจนะครับคนละศาสนากินมรดกกันไม่ได้ เลยเมื่อคนที่เป็นปะเขาเนี่ยกลับไปเป็นพุทธ แสดงว่าไม่ใช่มุสลิมแล้ว ส่วนลูกอยู่กับมะยังเป็นมุสลิมอยู่ เกิดพ่อของเขาตาย ปะของเขาตายเนี่ย เขาจะกินมรดกปะเขาไม่ได้เลยเพราะคนละศาสนากัน แต่ถ้าปะของเขาพ่อของเขายังเป็นมุสลิมและก็ตายในสภาพมุสลิม ลูกของเขาได้เต็มๆเลยนะครับ นี่คือกรณีที่ท่านถามเกี่ยวกับมรดกนะครับ ส่วน กรณีพ่อของเขาเมื่อกี้เนี่ยกลับไปเป็นศาสนาเดิม ยังไม่ตาย แต่ให้ทรัพย์สินตอนเป็น ตอนเป็นนี้เขาไม่เรียกมรดกนะครับจำให้ดีนะ มรดกก็ต่อเมื่อเจ้าของทรัพย์สินตายต่อจะเรียกมรดก ถ้าเจ้าของทรัพย์สินยังเป็น จะเป็นในสถานะมีสติหรือไม่มีสติก็แล้วแต่ ทรัพย์สินของเขายังไม่เป็นมรดก ไอ้ที่ยังไม่เป็นมรดกเจ้าของยังมียังไม่ตาย สามารถจะให้กับลูกตัวเองได้ ลูกก็สามารถรับได้ หรือจะให้กับคนที่ไม่ใช่ลูกก็ให้ได้เช่นเดียวกัน เข้าใจนะครับ อ่าแต่ที่ที่ว่าไม่ได้เมื่อกี้คือกรณีมรดก คนอ่าเจ้าของทรัพย์สินตายแล้ว เมื่อตายจะกลายเป็นมรดกทันที เป็นมรดกนั่นแหละ อดีตเมียก็กินไม่ได้ลูกแท้ๆก็กินไม่ได้เพราะคนละศาสนากัน เข้าใจที่นี่นะครับกรณีนี้จำให้ดีนะครับจำให้ดีจำให้แม่นเพราะเป็นไปได้สูงในยุคปัจจุบันในยุคสมัยนี้ เพราะยุคสมัยนี้ มักจะเหลือจะหาคู่ครองด้วยตัวเองและด้วยนับสู่ ไม่ได้หาคู่ครองตามแบบฉบับที่ศาสนาบอก เอาที่ความถูกใจอย่างเดียว คนสมัยแต่ก่อน เจ้าบ่าวเจ้าสาวพอถึงเวลาสมควรแก่การมีครอบครัว บิดามารดาจะมองหา คนตระกูลดีๆมีความเหมาะสมกับลูกเขา อ่าแล้วก็ไปขอ และลูกก็ไม่ดื้อนะ และอยู่กันยาว แต่ในยุคปัจจุบัน เขาหากันเอง คนที่เป็นพ่อแม่ เลี้ยงได้แต่ตัวหัวใจเลี้ยงไม่ได้ นี่พูดถึงส่วนใหญ่นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีคนที่ทำตามพ่อแม่มีแต่มันน้อยมันไม่เหมือนสมัยก่อน ทีนี้พอคนที่เป็นลูกเลือกเองเราอย่าลืมว่า ประสบการณ์ความรู้ จะสู้พ่อเราได้ ย่อมไม่ได้ อ่าเมื่อย่อมไม่ได้เลือกเองเลือกตามภาษาประสบการณ์ก็ไม่มี มันก็เลยมีความผิดพลาดกันเยอะ ยิ่งโดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน หาด้วยนิ้ว ขีดไปขีดมานี่อยู่อย่างนี้ หาในเฟซ มันไม่ได้ว่าไม่เจอนะในเฟซเจอเหมือนกัน แต่มักจะไม่จริงอย่างที่รูป ไอ้ที่จริงก็มีแต่มันน้อย ส่วนใหญ่มันอัพกันมันอะไรกันจนดูแล้วงามสง่า เหมือนกับนางฟ้าในเฟซตัวจริงอย่างกับเปรตก็มี ผู้ชายก็เหมือนกัน ในในเฟซหล่อเหลาอย่างกับเทพบุตร แต่ตัวจริงอย่างกับอย่างกับคนขุดส้วม เห็นไหมครับ ทีนี้พอเจอในเฟซ น้อยที่มันจะอาจจะเข้าท่าเข้าทาง อ่า คือทางนี้ทางนั้นน่ะอ่ะอยู่ที่ถ้าเราเอาศาสนาเป็นที่ตั้งในการเลือกเนี่ย ความผิดพลาดเนี่ยมันน้อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยจะเอาตรงนั้นเอาที่ฉันพอใจ มักจะเป็นอย่างนั้น เลยทำให้หลายหลาย ลูกสาวสวยๆหลานสาวสวยๆไปได้คนเกเรเมายาติดยาไม่มีงาน ไอ้เรื่องความรู้ไม่ต้องถามไม่มีอยู่แล้วคนประเภทติดยาเกเรนั้น อ่าดีไม่ดีบางคนนั้นนะ อ่าด่างพร้อยทั้งตัวสักทั้งตัวอย่างกับเก่งลายพราง ใช่ไหมครับ อ่านั่นนะมันทำให้เกิดการหย่าร้างสูงในยุคปัจจุบัน อืม ก็คือ ด้วยสาเหตุเราใช้ เทคโนโลยีเนี่ยขาดคุณธรรม ทำให้ตัวเราเนี่ยต้องระส่ำระสาย บางคนอยู่กับสามีตัวเองยี่สิบปี จะหาที่ติสามีแทบไม่ได้ แต่พอเล่นเฟซไปเจอคนในเฟซ แค่สองสามเดือนหรอก ทิ้งสามียี่สิบปีไปตามคนในเฟซ อ่าผลสุดท้ายกลายเป็นหมาหัวเน่ากลับมาสามีก็ไม่เอาแล้วแหละ อันตรายครับอ่าอันตรายมาก ก็คือชัดเจนที่ท่านถามว่าอ่าลูกชายวัยสิบแปดปีกินมรดกพ่อเขาได้ไหมกรณีพ่อเขากลับไปสู่ศาสนาเดิมผมก็ตอบชัดเจนมรดกไม่ได้ เพราะมรดกจะต้องเป็นศาสนาเดียวกันเท่านั้น